命運若在愚弄，是否不交不失控？命運就在愚弄，令你斷了夢。今生即管情動，下世亦注定撲空。如在這世光將已蒼天不理也不知動容。無懼天色再沉，願秒鐘指引，但願相信有幸能解困。如若終可再尋，迷霧裏足印如霧散，如照片中心。即使披荊刀給斬刺，多得一位報應。萬世千秋再無人如他再藐視。就算改寫命運扭轉命途，畢生都可告知，是際遇命運讓你得到心中意義。即使心灰都給應化，終可得到靠依。如果幾千種無人如他再仗義，命理天機都給對策，就如他口中的意志，際遇命運讓你先知，
CVD International ภูมิใจเสนอ
心能改變歷史。
ศึกเทพพยากรณ์พิชิตมาร ชุด 2 CVD International ให้เสียงภาษาไทย
คนผมขาวคือลายเยาเอ๋อ
ถูกอาวุธลับไม่ลึกนะ ใส่ยาอีก2 วันก็หาย ต่อไปอย่าคิดวางยาข้าอีก มันเปล่าประโยชน์
ข้าไม่อยากให้ท่านสู้กับจูเก๋อป้าหลี ตายโดยใช่เหตุ
ไม่มีต่อไปแล้ว
เสียดายเข้าไปลำธารกิเลสวังสวรรค์ไม่ได้ ได้แต่ชะเง้อมองเท่านั้น
รับปากข้าจะทำโง่ๆอีกนะ อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกนะ
ถ้าไม่ได้ยาท่านจะต้องตายนะ
เจ้าเข้าไปในนั้นคนเดียวก็ต้องตายอยู่แล้ว
ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยข้าจะปล่อยให้ท่านตายไม่ได้ ข้าไม่อยากเสียท่านไป
ข้าจะไม่เป็นไร
สัญญากับข้า คิดว่าทำเพื่อข้า หรือเพื่อตัวเอง อย่าสู้กับจูเกิดป้านลี เลิกแก้แค้น ตั้งใจรักษาตัวเอง
เพื่อข้าแล้ว เจ้ายอมสละชีวิตได้ และข้ามีสิทธิ์จะพูดอะไรอีก ตอนนี้ชีวิตไม่ใช่ของข้าแล้ว ถ้าข้าไม่รักษาไว้ให้ดี จะผิดต่อเจ้า เจ้าอย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องเจ็ดตัวยาอีกนะ ข้ามีหนทางเอง
หรือว่าท่านจะบุกเข้าวังสวรรค์คนเดียว
วางใจเถอะนะ ข้าจะไม่ทำเหลวไหลแน่
พี่ไลท์คะ พี่กลับมาแล้ว พี่รับปากจะไม่ทิ้งข้าไป ในที่สุดพี่ก็กลับมาแล้ว พี่เจอลำธารกิเลสแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่น้ำแร่มันแห้งไปแล้ว ยาตัวที่7ไม่มีในโลกแล้ว ดังนั้น7ตัวยา ไม่มีวันจะหาได้ครบ
ทำไม เราทำไปมากมาย ถึงได้เหนื่อยเปล่า ทำไมสวรรค์ถึงทำกับพี่ เพราะอะไร
ไม่เป็นไรหรอก ในชีวิตของข้า มีคนรู้ใจอย่างเจ้าน่ะ ข้าก็พอใจแล้ว นับว่าสวรรค์เมตตาแล้วล่ะ เวลาของข้าเหลืออีกไม่มาก ข้าจะทนุถนอม วันเวลาที่เหลืออยู่กับเจ้าไว้ เท่านี้ข้าก็ไม่เสียใจแล้ว